สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar นะคะ เหมือนเช่นเคยนะ ในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวนาอย่างเราๆนะคะ ก็รออย่างมีความหวังนะคะว่าเมื่อไหร่ราคาข้าวจะแตะที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสักทีนะคะ กลางเดือนมีนาก็แล้วนะคะ นี่ก็ ยี่สิบเอ็ด มีนาแล้วนะคะ มามีมองไปเห็นก็ยังไม่มี หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่สดใสทุกคนค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เห็นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ หลายๆพื้นที่ทางภาคเหนือก็นะ พายุฤดูร้อนเข้าเนาะ ลูกเห็บตกกันนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วย ภาคอีสานนี่ สามสิบสาม องศาไปเลยค่ะนะคะ มาดูราคาข้าวกันค่ะ วันนี้มามีก็นำเสนอทั้งที่เป็นข้าวนาปีนาปรังด้วยนะคะ เริ่มรายการแรกกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ดูรายการต่อมากันเลยค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกเจ้านาปรังค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดสุโขทัยค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ทั้งสองจังหวัดนี้ปรับลดลงมาค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดชัยนาทค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดลพบุรีค่ะ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ จากสัปดาห์ที่แล้ว สองร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะ หนึ่งร้อย บาท เช่นเดียวกันค่ะ จังหวัดนครปฐม เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ปรับลดลงค่ะทุกคนค่ะ ลดลงมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดอ่างทองนะคะ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดราชบุรีค่ะ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท มาดูรายการต่อมากันเลยค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคามนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดยโสธรค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครพนมค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดสกลนครนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานีค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ หกร้อย บาท จังหวัดมุกดาหารนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท มาดูรายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ มาดูรายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะทุกคนค่ะ นาปรังนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดชัยนาทค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานีนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดนครนายกค่ะ หนึ่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาททุกคนค่ะ มาดูรายการต่อมานะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานีนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนครค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดมหาสารคามนะคะ ยังไม่ปรากฏเนาะ ต่อมาค่ะ จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดชัยภูมิค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดมุกดาหารค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ข้อมูลประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์นะ ทุกคนค่ะฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย